สำหรับคลิปนี้แจ้งให้ทราบแม่ๆที่คิดถึงน้องลีโอห้ามพลาดกับคิวงานขึ้นเวทีครั้งต่อไปเป็นคิวงานสุดท้ายในเดือนตุลาคมนี้นะครับ งานนี้เป็นงานบุญใหญ่ที่แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับคนรักน้องลีโออธิปร่วมงานบุญในครั้งนี้ด้วย ในงานบุญกฐินสามัคคีณวัดเทพคีรีวงศาราม เขาชนหมาก ตำบลจระเข้สามพัน อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี ในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ น้องจะขึ้นเวทีเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ คนรักน้องลีโออธิปทุกทุกท่าน กำลังใจสำคัญเสมอ ไปให้กำลังใจน้องกันเยอะๆนะครับ ล่าสุดแม่เพ็ญมีโพสต์แจ้งยอดกฐินบ้านรักลีโอพร้อมชื่อแม่แม่ผู้ใจบุญ แม่เพ็ญมีโพสต์กฐินบ้านรักลีโอ สองหมื่นห้าพัน บาท ณ วัดเทพคีรีวงศาราม จังหวัดสุพรรณบุรี ยี่สิบห้า ตุลาคมพบกับลูกชายลีโออธิป ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา ปิดท้ายด้วยโพสต์ล่าสุดของน้องลีโออธิป พรุ่งนี้เจอกันที่งานกฐินวัดเทพคีรีวงศาราม จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เอฟ ซี แฟนคลับแม่ๆอย่าลืมไปให้กำลังใจน้องพร้อมร่วมบุญในครั้งนี้กันเยอะๆนะครับ